สวัสดีครับเด็กๆครูไอซ์นะครับ คลิปวันนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่อง ค่าตัวโน้ตนะครับ อันนี้ขอย้ำอีกทีนะ ว่าพวกค่าตัวโน้ตต่างๆเนี่ยให้นักเรียนจำให้ดีนะครับเดี๋ยวจะมีพวกตัวหยุดนะครับปะจุดต่างๆนะครับ แล้วก็ที่เราจะเรียนหลักๆวันนี้ก็คือการผสมโน้ตนั่นเองนะครับ คืออะไรการผสมโน้ต เช่นนะครับ เช่นตัว เขบ็ต2ชั้นนะครับเขบ็ต2ชั้น กับเขบ็ต1ชั้น เช่นเดี๋ยวครูไอจะวาดให้ดูนะครับ เช่นครูไอถามว่าถ้าเป็น 16 โน้ตหรือเขบ็ต2ชั้นนะครับ2ตัวนะครับ แต่ตอนแรกเนี่ยเราต้องหาค่าตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับ ว่ามันเท่าไหร่ นักเรียนจะสังเกตว่านะครับ ว่ามันแบ่งมาทีละครึ่งเลยจากตัวกลมนะครับ จากตัวกลมจาก4ใช่ไหมมาตัวขาว มันก็จะแบ่งครึ่งเป็น2นะครับ2แบ่งครึ่งก็จะเป็น1นะครับ1แบ่งครึ่งก็เป็นเท่าไหร่1/2หรือ 0.5 นั่นเองนะครับ แล้วก็ 0.5 แบ่งครึ่งมาอีกก็จะเป็นเท่าไหร่ 0.25 พอเราได้ค่าของตัวนี้มาแล้วนะครับ ให้เราจำเอาไว้นะว่ามันเท่าไหร่ เช่นเมื่อกี้ครูถามว่าเขบ็ต2ชั้น2ตัวเนี่ยมันได้เท่าไหร่ ก็คือ 0.5 บวก 0.5 หรือเอาไปคูณ2นั่นเองนะครับ ฉะนั้น ตรงนี้มันก็ได้เท่าไหร่ 0.5 ถ้าโจทย์ถามว่าเขบ็ต2ชั้น2ตัวเขบ็ต1ชั้น1ตัวจะได้เท่ากับเท่าไหร่ นะครับ มันก็ได้เป็น 0.5 ตรงนี้ บวกกับ 0.5 ตรงนี้ก็เท่ากับ 1 นั่นเอง นะครับ หวังว่าจะเข้าใจนะครับ คลิปวันนี้ครูไอซ์จะทำให้สั้นที่สุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่เราจะทำกันนะ ครูจะอธิบายไปด้วยนะครับ คืออันนี้นะครับ คือการผสมโน้ตเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่คำตอบที่มันเป็นรูปฟักทองตรงนี้นะครับ มาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างคือเอาข้อนี้ดีกว่า คราวนี้มันจะมีตัวหยุดขึ้นมาเพิ่มเห็นไหมครับ ตัวหยุดตัวนี้คือตัวอะไร เขบ็ต2ชั้นเท่าไหร่นะครับ อันนี้เท่าไหร่นะครับ มันก็ต้องดูเครื่องหมายให้ดีเลยนะครับ ส่วนใครที่เคยจด ชาร์ตที่เราเรียนเมื่อกี้นี้ข้างหน้าที่ตัวกลมเท่าไหร่ขาวเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะสบายหน่อยครูอายกตัวอย่างข้อ3นี้แล้วกันนะครับ จะเห็นว่าตัวนี้คือตัวหยุดอะไรเอ่ย เราเรียนไปแล้วเนาะว่าเป็นหมวกขึ้นหมวกลงอะไรเท่าไหร่นะ จากนั้นมันจะรวมกันได้เท่าไหร่ นะครับสำหรับที่ใครยังจำไม่ได้นะครับ ว่าตัวนี้คือตัวอะไรให้เวลาคิดนะครับติ๊กตอกติ๊กตอก นั่นก็คือตัว ขาวประจุดนะครับ นั่นเอง นะครับ ขาวประจุดมีค่าเท่าไหร่ ก็มีเท่ากับ3ใช่ไหมเพราะว่าขาวเนี่ยเท่ากับขาวครูไอเขียนตรงนี้นะสมมติว่าขาวเนี่ยเท่ากับ2ขาวเท่ากับ2ประจุดก็คืออะไรประจุดคือครึ่งหนึ่งของตัวมันเอง หัวบวกครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของ2เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ1นะครับ นี่คือตัวประจุดเนาะ ฉะนั้นจะขาวประจุด จะรวมกันได้เท่ากับ3นั่นเองนะครับมาดูตรงนี้นะครับมันคือตัวอะไรนักเรียนลองไปดูให้ดีนะครับอันนี้คืออย่างยกตัวอย่างตัวนี้คือตัวหยุดขบเบ็ด1ชั้น เราแทนด้วยขบเบ็ด1ชั้นก็ได้ฉะนั้นขบเบ็ด1ชั้นก็ได้เท่ากับ 0.5 นะครับเหมือนที่ครูไอซ์ทำในคลิปตอนแรกเลยนะครับตัวขบเบ็ด1ชั้น1ตัวขบเบ็ด2ชั้น2ตัวตรงนี้ก็จะเป็น 0.25 นะครับ 0.25 บวก 0.25 5 2ตัวก็ได้ 0.5 ฉะนั้น 0.5 บวก 0.5 เท่ากับ 1 นั่นเองนะครับแล้วก็บวกนี่เหมือนกันเลยนะครับก็เป็นเท่าไหร่ 3ฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือ 7 นั่นเอง นะครับ เดี๋ยวครูไอซ์จะบอกอีกทีนะครับว่าให้เราทำข้อไหนบ้างนะครับแล้วก็จบคลิปสั้นๆเพียงแค่นี้นะครับใครไม่เข้าใจอะไรไลน์ถามครูได้เลยเนาะ โอเค ครูไปแล้วครับขอจบคลิปแล้วครับสวัสดีครับ